สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปรู้จักกับวิธีการใช้ Canva Free เพื่อลบ background ให้กับภาพนิ่งนะคะ ในเมื่อเราไม่ได้ใช้ Canva Pro แต่เราใช้ Canva Free ทำยังไงจะลบ background ได้ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับการลบ background ในภาพนิ่งที่เป็นภาพสำหรับใช้ในงานออกแบบของ Canva ท่านที่ใช้ Canva Free นะคะ สามารถลบได้ยังไง ถ้าหากเราไม่สามารถใช้ตัว Magic Media ของตัว Canva Pro ได้ เราก็จะใช้ตัวแอปพลิเคชันค่ะ ซึ่งอยู่ใน Canva นั่นเอง ไม่ต้องออกไปที่โปรแกรมอื่นเลยนะคะ จากหน้างานออกแบบของ Canva ที่แสดงอยู่ตอนนี้เป็นหน้าของ Presentation นะคะ เป็นสไลด์ Presentation ให้เราไปคลิกที่แอป เราจะเห็นตัวช่องที่ให้ค้นหา เราก็พิมพ์ค้นหา Background นะคะ Eraser นะคะ Background Eraser ที่เราค้นหาก็จะปรากฏขึ้นมา เราก็สามารถที่จะคลิกเลือกแอปพลิเคชันนี้ได้เลย จากนั้นเราก็คลิกเข้าไปที่แอปพลิเคชันที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปแพะตรงนี้ค่ะ ตัวแอปพลิเคชันนี้เขาจะให้เราอัปโหลดภาพที่เราต้องการจะลบ background ขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะทำงานกับแอปพลิเคชันของเขา เราก็เลือกที่ Choose File จากนั้นเราก็ไปเลือกที่ Picture ค่ะ เลือกภาพที่เราต้องการจะลบ background ภาพที่เราต้องการจะลบ background คือภาพนี้นะคะ เลือก Remove Background ได้เลยค่ะ หลังจากที่เห็น Preview ภาพที่เราเลือกมาถูกต้องแล้วก็เลือก Remove Background ค่ะ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่ปรากฏก็จะมาปรากฏอยู่ที่ด้านขวามือในหน้าออกแบบของเราค่ะ ตอนนี้เราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นภาพที่ลบ background จากภาพต้นฉบับเมื่อครู่ ภาพที่ออกมาก็ยังมีบางจุดที่ยังมี background ติดมาอยู่บริเวณที่มีสีคล้ายคลึงกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของการลบ background นะคะ กลับไปที่แอปค่ะ สัญลักษณ์ของแอปก็คือตัวนี้นะคะ ที่มีเครื่องหมายบวกแล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีกสาม สามรูป คลิกที่แอป แล้วเราจะมาลองใช้แอปพลิเคชันตัวถัดมาก็คือ Clear Background ค่ะ คลิกที่ Clear Background นะคะ แล้วก็เลือกภาพที่เราต้องการจะลบ ภาพเดิมที่เราต้องการลบ Background แล้วก็คลิกที่ Remove Background ค่ะ ระหว่างรอเดี๋ยวเราจะมาใส่ชื่อของแอปพลิเคชันแรกที่เราใช้ก่อนนะคะ อ่า ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วค่ะ แอปพลิเคชันแรกภาพที่ได้ผลลัพธ์มาคือตัว Background Eraser นะคะ ส่วนภาพนี้ ก็ยังเห็นว่าจะมีข้อบกพร่องอยู่ก็คือเขาได้ติดตัวที่เป็นสัญลักษณ์ของงานคริสต์มาสติดมาด้วยนะคะ อยู่ที่บริเวณนี้ก็คือการเลือกพื้นที่ของวัตถุยังอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควร ซึ่งตัวที่สองผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะมาจากตัว Clear Background แล้วถ้าหากว่าท่านใดที่ใช้ Canva Pro นะคะ ผลลัพธ์เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันดับแรกเราต้องไปใส่ภาพเข้ามาก่อนนะคะ สำหรับคนที่ใช้ Canva Pro ก็คือสามารถที่จะอัปโหลดภาพเข้ามาใน Canva ได้เลย หลังจากที่ได้ภาพมาใน Canva แล้ว ก็ไปคลิกที่เครื่องมือ บี จี Remover ที่แถบเครื่องมือด้านบนนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขยายภาพให้มีขนาดเท่ากันเพื่อที่จะเปรียบเทียบดูผลลัพธ์นะคะ จากนั้นจะขยายให้ทุกท่านได้เห็นใกล้ๆมากขึ้น อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ไว้นะคะว่าเป็นใช้ตัว Background Remover ค่ะ เปรียบเทียบผลลัพธ์ให้เห็นนะคะว่าเราสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันได้สำหรับท่านที่ใช้ Canva Free แต่ก็ยังจะมีข้อบกพร่องอยู่บ้าง เราอาจจะต้องมาใช้วิธีอื่นในการลบเพิ่มเติม จากแอปพลิเคชันแรกก็คือแอปพลิเคชัน Background Eraser จะไม่ได้ติดตัวสัญลักษณ์ของคริสต์มาสที่อยู่บริเวณประตูของตัวแบบที่ถ่ายรูปมาด้วยนะคะ แต่จะมีตัวพื้นหลังสีขาวติดมาด้วยที่ตรงคอในภาพนี้นะคะ พอมาแอปพลิเคชันที่สองก็คือแอปพลิเคชัน Clear Background ตรงนี้เขาอาจจะยังประมวลผลในการเลือกตัวแบบได้ยังไม่แม่นยำมากนักนะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือ บี จี Remover นะคะ ซึ่งเป็นตัว เอ ไอ ที่อยู่ใน Canva อยู่แล้วสำหรับเวอร์ชัน Pro หรือว่าใครที่ใช้ Canva for Education ก็สามารถใช้เวอร์ชันของการลบ background ที่อยู่ใน Canva ได้เลยเช่นเดียวกันที่เป็น เอ ไอ นะคะ จะเห็นว่าผลลัพธ์มีความแตกต่างกันค่อนข้างมากนะคะ ตัวที่เป็น เอ ไอ ใน Canva ที่ลบให้เราเนี่ย แม้แต่เส้นผมเล็กๆตรงนี้นะคะ ก็ยังสามารถที่จะเก็บรายละเอียดมาให้เราได้ แล้วก็ลบพื้นหลังได้อย่างแนบเนียน สังเกตจากตัวขอบของภาพนะคะ ในรายละเอียดของขอบภาพที่เราซูมเข้าไปดูเนี่ย ใน Canva ที่เป็นตัว Magic Media นะคะ ขอบของภาพสามารถที่จะตัดแล้วก็เก็บรายละเอียดได้เนียนมาก ส่วนตัวแอปพลิเคชันนะคะ ยังมีส่วนที่แอปพลิเคชันที่สองที่เป็น Clear Background เนี่ย เขายังเก็บรายละเอียดที่ขอบของชิ้นงานเนี่ยได้ไม่ละเอียดมากนัก แต่ถามว่าสามารถที่จะใช้แก้ไขงานได้อยู่หรือเปล่านะคะ ก็ยังสามารถที่จะใช้ได้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่ใช้ Canva Free อยู่ หรือว่าท่านที่กำลังตัดสินใจที่จะใช้ Canva Pro นะคะ มีข้อเปรียบเทียบยังไงบ้าง ตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจให้กับท่านได้ สำหรับท่านที่มีข้อคำถามเพิ่มเติม สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องของเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ